IG ใคร มาที่ IG บ้างใครใช้ IG บ้างจ๊ะ IG นะคะก็โพสที่หน้าฟีด ก็โพสที่นะคะ story โพสที่ Reels นะคะได้หมดเลยเห็นไหมภาพเดียวกันคอนเทนต์เดียวกันใช้ให้คุ้มค่ะเสร็จแล้วเราไปโพสที่แพลตฟอร์มไหนได้อีกจ้ะลูกๆนะคะ กาแฟกินละกินน้อยลงจริงค่ะอร่อยอันนี้ยอมรับใช่ไหมนะคะอ่ะเราโพสอะไรได้อีกค่ะโพสที่นะคะ Voom คือตรงไหนค่ะ Voom คือตรงไหนรู้จักไหมคะ รู้จัก Voom ไหม เป็นแพลตฟอร์มใน LINE นั่นเองแต่ก่อนนะคะคือ Timeline แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อนะคะเป็น Voom ก็คือโพสต์ใน LINE นั่นเองเห็นไหม เราต้องไปทุกสื่อ อย่าอยู่ที่ Facebook อย่างเดียวนะคะเพราะ Facebook เราก็ได้กลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งค่ะ IG แล้วก็มีกลุ่มเป้าหมายอีกกลุ่มหนึ่งค่ะแต่พอมา Voom มาไทม์ไลน์เราก็ได้อีกกลุ่มคนหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นโพสต์ก็อย่าโพสต์แต่หน้าฟีดค่ะเพราะเราต้องไปโพสต์ที่ story ด้วยค่ะแล้วก็โพสต์ที่ Reels ด้วยโอเคไหม นี่อย่าลืมแฮชแท็กของตัวเองด้วยเห็นไหมมีมาสอนติดตั้งเว็บไซต์ส่วนตัวมีก็ขายตัวเองค่ะว่าเราครูเป็นโค้ชโอเคไหมคะนี่นะคะ เห็นไหมสุดยอดไหมจ๊ะอ่ะ นี่นะคะพอขายเรียกว่าขายไลฟ์สไตล์เช้าๆเนาะเป้าหมายค่ะไม่ได้วัดกันที่เล็กใหญ่แต่วัดที่ใครทำจริงนี่เห็นไหมเห็นไหมแล้วก็ฝังไว้ทุกวันเลย โอเคไหมคะมันก็จะมีคนมาถูกใจมีคนมาคอมเมนต์ อ่ะวันนี้ได้ไอเดียขึ้นไหมคะ <coughs> ก็สามารถสมัคร IG ได้เลยค่ะ สามารถสมัคร IG ได้เลยเนาะ นี่มีบอสขายบอสที่มีบอกเลยนะใครที่อยู่กรุงเทพนะแล้วมีโอกาสได้มาโรงเรียนเจอใครขอถ่ายให้หมดค่ะเก็บไว้เป็นสต็อก <laughs> แต่มีแอบเห็นหลายคน รวมถึงลูกมีด้วยลูกมีด้วยนะอย่าไปทำนะคะมาครั้งเดียวนี่โพสต์เป็นร้อยรูป เก็บไว้ใช้ค่ะ บางทีเราเจอทั้งบอสพอบอสโซดาบอสป๊อปแล้วเราเอาทุกๆรูปมาไว้ในโพสต์เดียวกันบอกเลยว่าเปลืองรูปมากๆแล้วกลายเป็นว่าไม่มีรูปไหนที่มันเด่นเลย นะคะเพราะฉะนั้นค่ะรูปที่เราถ่ายกับบอสพอเราก็ทำโพสต์ได้1โพสต์พอเราถ่ายกับบอสป๊อปเราก็โพสต์ได้อีก1โพสต์ค่ะ พอเราถ่ายกับบอสโซดาเราก็โพสต์ได้อีก1โพสต์ค่ะหรือใครมาขอถ่ายรูปกับนี้ก็โพสต์ได้1โพสต์ค่ะนี่นะคะเก็บรูปไว้นะจ๊ะโอเคไหม แต่ถ้ารูปไหนที่มันมีความเป็นโมเมนต์ณจุดเดียวกัน เข้าใจไหมคะโมเมนต์ณจุดเดียวกันเช่น โพสต์นี้ค่ะ อันนี้ไม่ต้องไปโพสต์5โพสต์นะคะ5รูปโอเคไหมโพสต์ไปโพสต์เดียวได้เพราะมันอยู่จุด เดียวกันมันคือลูกโป่งทั้งหมดทุกรูปเลยแต่เราชอบทุกรูปอะ แล้วมันสวยทุกรูปอะแล้วเราเลือกไม่ถูกเลยว่าเราจะเอารูปไหนไปโพสต์น่ะโอเคไหมเราก็เลยลงแบบนี้ค่ะ โอเคไหมเราก็เลยลงแบบนี้แต่ถ้านะคะรูปบอสบ๊อบรูปบอสพอเราควรจะแยกโพสต์โอเคไหมคะ get ไหมเราควรจะแยกโพสต์ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไลฟ์สไตล์ของครูมีนะที่มีจะลงแบบเนี้ยทุกเช้าเลยเห็นไหมสิ่งที่คนส่วนใหญ่ขาดไม่ใช่ความรู้ค่ะแต่ขาดในเรื่องของวินัย ทุกวันนี้เราขาดอะไรคะ วินัยเขาเรียกว่า self control นั่นเองเห็นไหมแล้วมีก็จะฝังลิงก์ทุกๆวันถ้าเราเกาถูกที่คันค่ะไม่วันใดวันหนึ่งเขาก็ต้องมาทักหรือเสร็จเราแน่ๆคือเขาจะมามอบตัวเราเองดีไหมนี่นะเห็นไหมพอโพสต์แบบนี้ค่ะลูกๆเห็นไหม คนถูกใจตั้ง96คนคอมเมนต์ตั้ง15เยอะไหมพอเรามาสอนค่ะก็จะมีคน เห็นไหม คิดแคปชั่นนะคะให้แบบว่าไม่ได้เครียดเห็นไหมครูมีหมวยเฮงไม่ดุนะมาเรียนไหม ไหนตอบหน่อยตอบหน่อย <laughs> ไหนตอบหน่อยตอบหน่อยนะคะครูมีหมวยเฮงไม่ดุนะมาเรียนไหมว้าวสอนออนไลน์แบบจับมือทำเห็นไหมแล้วครูมีก็จะฝังลิงก์เห็นไหมคะว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดเดียวกันชุดเดียวกันบางคนบอกว่าอะไร คนละชุดกันเลยนะแล้วก็มารวมอยู่ในโพสต์เดียวบอกเลยเสียดายรูป โพสต์ผิดมาตลอดเปลี่ยนเลยค่ะ <laughs> เปลี่ยนวิธีการโพสต์ค่ะโอเคไหมนี่นะคะแล้วเน้นย้ำนะเรื่องของการถ่ายรูปแบบเซลฟี่ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆงดเลยค่ะการเซลฟี่แสดงถึงความไม่เป็นมืออาชีพ นะคะอย่าลงรูปเซลฟี่เด็ดขาดบางคนชอบ ลงรูปถ่ายเซลฟี่มันไม่มืออาชีพโอเคไหมลงได้ค่ะถ้ามุมนั้นเราสวยจริงๆฉันคิดว่าฉันสวยแล้วอะเซลฟี่ตรงเนี้ยฉันสวยอะเอาแล้วแต่ค่ะ แต่ถ้ามีเซลฟี่ปกติจะไปกินข้าวหลายๆคนแล้วเราก็เซลฟี่ นะคะอ่ะ Big Boss Paul แล้วก็ Happy Birthday แล้วดูนะคอมเมนต์ของ Big Boss Paul โอ้ตั้ง12คนนี้เยอะนะจ๊ะ นะคะอ่ะระบบดีเครื่องมือดีอ่านเรียนรู้ดีเห็นไหมออกแบบ sales page ง่ายนิดเดียวออนไลน์สอนแบบจับมือทำนะคะเพราะครูมีก็ไปสอนที่โรงเรียนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครอยากเรียนกับครูมีก็มาเรียนได้ที่โรงเรียนสอนออนไลน์นะคะมาเจอกันค่ะ เห็นไหมอันนี้วิธีเริ่มต้นในความสำเร็จคือ เลิกพูดค่ะแต่จงลงมือทำ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมนี่เลยนะคะเราก็ฝังลิงก์ทุกวัน get ไม่ get คะอ่ะไหนตอนนี้ใครได้ไอเดียบ้างหรือได้อะไรที่มีมาแชร์บ้างพิมพ์ให้หน่อยนะจ๊ะ พิมพ์ให้หน่อยนะจ๊ะบอกเลยอันนี้ไปทริปวานานาวานะคะเห็นไหม เก็บได้โพสเยอะแยะเลย นะคะอ่ะนี่เราแอบ tie-in ด้วยนะคะแอบ tie-in นี่อ่ะมาดูเลยค่ะเดี๋ยวแอบเปิดให้ดูนะคะเรียกว่าเซ็ตผิวใสสุขภาพดีต้องดีจากภายในสู่ภายนอกให้เราดูแลคุณสิคะ เห็นไหมปักหมุดด้วยบูมคอลลาเจนแต่เราถือสินค้าทุกตัวนี่มีเอาจับลูกๆมาเต้นบ้างนะคะตอนนี้บางคนก็มาสายเต้นนะคะนี่เห็นไหมฝังมันทุกลิงก์เลยไม่สนใจสินค้าตัวใดก็ต้องตัวหนึ่งแอบใส่เบอร์โทรหรือใครจะใส่ QR code ก็ได้แต่อันนี้นะบอกเลยอย่าไปทำบ่อย นะคะอย่าไปทำบ่อย มาดูน่ารักน่ารักกัน โอเคนะ นี่นี่ <laughs> นี่นี่นี่สุดยอดมาสุดยอดนะ นะคะ นี่นี่นี่ โอเคไหมเก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะมีเก๋กว่านี้อีกมีบอกเลยนะมีเก๋กว่านี้คือตรงไหนคะลูก อันนี้นะพอมาสายบุญปุ๊บดูนะคะอนุโมทนาสาธุเห็นไหม นะคะ อันนี้เห็นปะลูกๆแอบถ่ายให้เดี๋ยวให้ดูนะคะก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นนี่นะคะ ลูกๆแอบถ่ายระหว่างทำคลิปชวนเพื่อนปั้นหุ่น LS ผิวใสเที่ยวมันดิฟนะคะเที่ยวเรียกว่าชวนเพื่อนเที่ยวมันดิฟฟรีนี่อยาก LS ทักมาค่ะ LS LS นะคะทักมาจ้ะแล้วเราก็ฝังลิงก์บูมคอลลาเจนเพราะมีถึงคอลลาเจนอยากหุ่นสวยแบบนี้แบบนี้มาไหนตอบให้ชื่นใจหน่อยอยากหุ่นสวยแบบนี้ไหมจ๊ะ <laughs> นะคะอยากได้หุ่นแบบนี้มา นะคะ อยากได้หุ่นแบบนี้มา เอาไหมเอาไหม นะคะ ก็ชวนเพื่อนปั้นหุ่นเนาะเสร็จแล้วก็ฝังลิงก์บูมคอลลาเจนนั่นเองนะคะต่อมา ก่อนที่จะได้ภาพนี้นะเราได้คลิปแบบนี้ค่ะนี่แอบเปิดให้ดูนะคะอ่ะ มาดูกันได้เลยนะคะ มีคนบอกว่าเดี๋ยวทำบ้าง อันนี้ของจริงนะคะ <laughs> อันนี้บอกเลยว่าของจริงนะคะ ดูกี่ทีก็ฮาค่ะ อ่ะ เคลียร์มา เคลียร์ไหมพอดูอันนี้ดิ ลูกๆเดี๋ยวหยุดเสียงก่อนได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงคลิปไหม ได้ยินเสียงคลิปไหม <laughs> นี่เห็นไหม 45 ถูกใจ 17 คอมเมนต์นะคะ เนอะมีคนมาคอมเมนต์ด้วยนะบอกว่าเดี๋ยวเอาบ้าง <laughs> เดี๋ยวเอาบ้างนะคะ บอกหุ่นสวยมาก ขอบคุณค่ะ พี่อรุณบอกว่าหุ่นสวยค่ะ นี่แหละ เราก็ขายหุ่นตัวเอง นะคะ บางคนบอกหุ่นไม่สวยค่ะมีเอางั้นก็ไปสายฮาก็ได้จ้ะลูก <laughs> โอเคไหม แต่มีมาสายสวยดีกว่า ฮิวโอเคไหม มาสายสวยดีกว่า นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหมนี่ และนี่ของจริงนะ ไม่ได้แกล้งนะ ฮาไหมคะ บอกว่ามีหมวยสายฮานะคะ มีหมวยสายฮาเป็นไง อันนี้มันหล่นใส่หัวจริงๆนะ เจ็บด้วย <laughs> อ่ะ โอเค เป็นไงคะ เป็นไง ได้ไอเดียกันไหม ไหนช่วยพิมพ์มาให้หน่อยจะได้อะไรกันบ้างจ้ะลูกๆ ที่ผ่านมาทำผิดทั้งหมดเลยค่ะมีค่ะ เพิ่งจะตาสว่างวันนี้ค่ะมี <laughs> ไหนพิมพ์มาค่ะ ได้อะไรบ้าง พิมพ์มาให้ชื่นใจหน่อย นะคะ พิมพ์มาให้ชื่นใจหน่อย อ่ะ อันนี้นะคะ ลูกๆที่จากสุราษฎร์มาหานะคะ ลูกๆจากสุราษฎร์มาหานะคะ บอกน้ำตาจะไหลบอกเลยว่าเห็นแล้วมันตื้นตันจริงๆเนาะ อันนี้ คือเราแอบดูเขาอะ นะคะ แอบดูเขา ว่าเขายืนถ่ายรูปอยู่ แล้วบอกเลย ค้างทันทีเลยนะคะ ไม่ไปต่อเลยนี่ <laughs> เน็ตมีปัญหาปะนี่ นะคะ ซึ้งไหม ซึ้งไหม บอกเลย อันนี้นะคะ ลูกเอื้อของเรานะคะ ลูกเอื้อของเรานะคะ หาที่โรงเรียน อันนี้แบบความรู้สึก เรารู้จักกันออนไลน์อ่ะมานานแล้วอ่ะเราไม่เคยเจอตัวกันเลยพูดถึงเราขนลุกค่ะ จริงๆบอกเลยว่ามัน moment แบบเนี้ยใครอยากได้บ้าง ใครอยากได้ moment แบบนี้บ้างคะ แล้วถ้าวันเนี้ยถ้าเราสามารถสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้แล้ว แล้ววันเนี้ยแล้ววันถัดๆไปเราสามารถนะคะ สร้างเราสามารถปั้นนะคะ คนนะคะเรียกว่าปั้นความสำเร็จให้กับเรียกว่าส่งต่อความสำเร็จให้กับลูกให้กับหลานดีไหม เขาเรียกว่าเราลูกเราสำเร็จมันดีใจไม่เท่ากับที่ตัวเราสำเร็จเลยจริงๆนะเพราะบอกเลยลูกนี้จะแบบส่ง การโอนเงินในระบบ มาทุกวันที่5บอกมีคิดไม่เป็นน่ะช่วยคิดหน่อยแต่เขาได้เงินแสนแล้วแต่เขาคิดไม่เป็นน่ะเฮ้ย อยากได้แบบนี้ไหมสุดยอดไหมนะคะอ่ะ ใช่ลูกจินหรือเปล่าบอกอยากทำได้แบบนี้จังรีบเลยจ้ะ รีบเลยนะคะรีบเลยอ่ะได้ไอเดียไหมนะคะได้ไอเดียไหมนี่มีก็เอานะคะไหนๆมาแล้วเขาจับไลฟ์สดเลยนี่นะคะอ่ะยินดีด้วยนะคะกับลูกเอื้อแล้วก็มีพี่นิสวิตด้วยนะ ที่แม่ซาซ่ามาร่วมจอยด้วยเพราะแกบินมาจากถึงสวิตเลยสุดยอดไหมล่ะ นะคะอ่ะแบบนี้เลย ได้อะไรกันบ้างจ้าลูกๆช่วยบอกหน่อยนะจ๊ะนี่ มีเราไปโพสต์ตรงไหนคะ ไม่เข้าใจคำถามค่ะ พี่โจอี้บอกว่าได้ไอเดียดีๆเยอะเลยค่ะขอบคุณนะคะ พี่โยค่ะได้ไอเดียดีมากครับนะคะอยากทำได้แบบนี้จังเลยนะคะได้ไอเดียมากเลยค่ะได้ไอเดียค่ะมีเข้าใจเลยครับว่าโพสต์แบบมืออาชีพเป็นยังไงนะคะได้ไอเดียหุ่นสวยมากๆน้อมรับค่ะฮิวนะคะสวยทั้งหุ่นสวยทั้งตัวเลยค่ะแม่ฮิวนะคะขอบคุณค่ะ นะคะแอบอวดหุ่นนี่ไงเรา ต้องไปอวดที่มันดีฟด้วยนะ <laughs> ได้ไอเดียจากมีเยอะเราเก็บรูปนี้ไปมันดีฟมาโพสค่ะว้าวนะคะว้าว อบอุ่นเนาะอบอุ่นใช่ไหมการฝังลิงก์เราเอาลิงก์มาจากตรงไหนคะอ๋อ โอเคนะคะ มีจ๋าบอกวิธีเอาลิงก์ด้วยค่ะมีค่ะ <laughs> ลืมเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปเอาวิธีการเอาลิงก์กันนะคะอ่ะเห็นไหม แอบอวดโรงเรียนนี่ยังไม่จบนะคะยังไม่จบแค่นี้นะ <laughs> แอบอวดโรงเรียนก้าวเล็กๆค่ะทีละก้าวจะพาเราไปจุดหมายที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกันแค่อย่ายอมแพ้ก็พอค่ะนี่ ก่อนจบดีไหมดีไหมแอบขายโรงเรียน แอบขายโรงเรียนนะจ๊ะอ่ะแล้วถ้าเราอยากสำเร็จรีบๆเป็นแพลทินัมให้ไวนะจ๊ะลูกๆจ๋าเพราะนะคะถ้าได้เป็น platinum dealer จะได้มานวดนะคะสุด private ที่ห้องนี้เลยค่ะเรียนไปฟินไปสอนงานไปนะคะโดนนวดไปดีไหม นะคะแอบวางสินค้า tie-in โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวมีแถมด้วยการนะคะที่ จะพาไปเอาลิงก์เพจนั่นเองมอบรูปสวยๆนะคะดอกไม้ใช้เวลาในการออกดอกตัวเราก็เหมือนกันใช้เวลาในการสร้างความสำเร็จ นะคะ ดอกไม้ใช้เวลาในการออกดอกตัวเราก็เช่นเดียวกันก็ต้องใช้เวลาในการสร้างความสำเร็จนะคะวันนี้นะคะมีก็มาเติมพลังเติมไฟนะคะเติมกำลังใจให้กับลูกๆทุกๆคนค่ะนี่อ่ะเดี๋ยวไปเอาลิงก์กันนะคะถ้ามีเข้าปีกนกได้นะ นะคะถ้าเอาเข้าไปเอาปีกนกได้ เขาไม่ให้เข้า อ่ะ ได้ไหม ไม่ให้ไม่เป็นไรค่ะกดตามนี้นะคะเพราะว่า มาแววมาแวว <laughs> มาแววมาแววนะคะอ่ะ ได้ไอเดียมีแรงบันดาลใจและได้กำลังใจล้นๆเลยใช่ไหมได้คอนเทนต์ดีๆไปปรับใช้ของตัวเองค่ะนะคะสวยมากๆเลยนะคะครบทุกอิริยาบถเรียกว่าเราต้องครบรส ครบรสนะคะอ่ะมาที่3ขีดด้านขวาบนนะคะลูกๆวิธีนะคะที่เราจะมาเอาเว็บไซต์ ได้ทุกเว็บเว็บสินค้า นะคะเว็บเพจ ไอคอน sale page หรือนะคะ social link ได้หมดเลยค่ะเพราะว่าใช้เว็บที่เราได้มาทำการตลาดแบบฟรีๆให้คุ้มนะจ๊ะ แต่แค่ว่าเอาไปใช้ให้ถูกคอนเทนต์แค่นั้นเองโอเคไหมมีให้แนวทางการโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะลูกๆโอเคไหมอ่ะนะคะมาที่3ขีดด้านขวาบนค่ะ มาที่เว็บส่วนตัวค่ะ นะคะสมกับการรอคอยไหมที่ว่า สัญญาณไม่ค่อยดีเลยมี <laughs> พอแจ่มปุ๊บมาเป็นชุดเลยนะมีจ๋าอ่ะตั้งค่าเว็บมาที่ sale page สินค้านะคะถ้าเราจะมาเอาเว็บสินค้าโอเคไหมจิ้มค่ะไปที่เมนูย่อย sale page สินค้านะคะเราจะโพสต์อะไรถ้าเราจะโพสต์โกโก้ค่ะเห็นใต้ QR code ไหมคะมันจะมีลิงก์นะคะบูมโกโก้นะคะเราทำการคัดลอกนะคะจิ้มไปที่ COPY ตกลงค่ะ ธุรกิจนี้ไม่ได้ยากค่ะเขาบอกให้จิ้ม COPY เขาบอกให้ COPY ก็ทำไปค่ะ COPY แล้วต้อง COPY ให้เหมือนด้วยนะจ๊ะ อย่าไปออกนอกลู่นอกทางนะจ๊ะแม่ก็ทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะจ๊ะลูกจ๋า โอเคไหมอ่ะและมาที่นะคะเดี๋ยวมีไปส่งให้ที่ห้องของ นะคะมากดเพิ่มเพื่อนหรือกดติดตามได้เลยค่ะห้องของ training นะคะ training Super Power T นะคะทุกคนจะอยู่ในห้องนี้เนาะนะคะเดี๋ยวมีมาส่งห้องนี้ห้องเดียวเลยนะจ๊ะลูกๆอ่ะ นี่ค่ะ เอาทุกคนเอามาส่งให้หน่อยค่ะ จะได้รู้นะคะว่าทุกคนไปเอาเว็บมาได้แล้ว โอเคไหมอันนี้เว็บโกโก้ค่ะ นี่เราให้ระบบเราให้เครื่องมือทำงานแทนเรา เราอะมานั่งเรียน โอเคไหมเรามา input <laughs> โอเคไหม แล้วเราก็ส่งเครื่องมือส่งระบบไปทำงานแทนเรา โอเคไหมคะ get ไหม get ไม่ get อ่ะนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ ได้บูมโกโก้แล้วนะเสร็จแล้วจะไปเอาไอคอน sale page ว้าว มีคนส่งด้วยพี่กิติยานะคะ Room Coffee สายพันธุ์ใหม่นั่นเองนะคะ ไหนอยากขายอะไรส่งมาจ้ะ อยากขายอะไรส่งมาค่ะลูกๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวมีจะพาไปเอาไอคอน sale page นะคะมาไอคอน sale page เรามาที่นะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้า sale page สินค้ารายตัวค่ะ ถ้าเราจะไปเอาไอคอน sale page นะคะ ไหนตอบให้ชื่นใจหน่อยตอนนี้หลงทางไปไหนไม่ถูกเราต้องกดอะไรคะ ใครเป็น FC มีบ้าง กดอะไรตรงไหน กดมาค่ะ เราต้องไปตรงไหนจ๊ะ นะคะ ไม่มีดีแน็กให้จิบ เอาไปเชียงใหม่ กินหมดเลย <laughs> อ่ะปีกนกค่ะ ถูกต้องนะคะ ปีกนกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาที่3ขีดด้านขวาบน จะมีเมนูขึ้นมานะคะอ่ะ เราก็ไปที่3ขีดด้านขวาบน ถูกต้องค่ะพี่เล็กนะคะไอคอน sale page ถูกต้องนะคะ มาที่เว็บส่วนตัวมันจะมีเมนูย่อยนะคะ ให้ไปเมนูย่อยที่3หน้าออกแบบค่ะ แล้วไปเอาลิงก์ที่1ไม่ใช่ลิงก์ที่1เป็นเว็บสินค้ารวมนะคะ ลิงก์ที่2เป็นลิงก์ VIP นะคะ ลิงก์ที่3ค่ะไปเอามาเลย เห็นใต้ QR code ไหมคะ โดเมน โดเมนนะคะ ชื่อเราค่ะ แล้วก็ .iconsalepage.com ทำการ copy นะคะ ลิงก์นี้ค่ะ แล้วส่งผลงานเข้าประกวด เป็นการ recheck นะคะ ว่าใครเคยมาเรียนกับมีหรือไม่เรียน หรือใครเคยเรียนกับมีแล้วไม่ทำการบ้านส่งเที่ยวนะคะ เขาบอกต้องให้มีมาจับมือทำ <laughs> เรียนออนไลน์ทำยังไงก็ไม่สำเร็จค่ะมี <laughs> อ่ะพอไปจับมือทำปุ๊บได้เว็บสวยๆมาเลย เดี๋ยวคนเชียงใหม่นะคะ ห้อง training เชียงใหม่ต้องส่งผลงานด้วยนะ มีบอกว่าให้ไปออกแบบเว็บของตัวเอง เพื่อไปสร้าง รหัสแม่ทีมให้ลูกทีมโคนค่ะ นี่เราก็จะมีเว็บที่มันหลากหลาย โอเคไหม นะคะอ่ะมีใครส่งผลงานเข้าประกวดไหมจ๊ะ ส่งมาจ้ะลูกๆ ว้าวนะคะ พี่สุจิน ลูกมีเอง สุดยอดมากๆ งั้นต้องขอ recheck พี่สุจินนะคะ ลูกจินนี่ของมี ว้าว เรียนกับมีแล้วทำได้จริงๆด้วย ขอกด recheck โดยการกดเบอร์โทรค่ะ ถ้ากดเบอร์โทร ว้าว พี่ ลูกจินนี่ได้แล้วนะคะ กดที่ Messenger นะคะ อ่ะ มันก็จะไปที่ตัวฟ้าผ่า อ่ะ มาพี่ที่พี่กิติยาบ้างนะคะ พี่กิติยาค่ะ พี่กิติยายังไม่ทำงั้นเดี๋ยวครั้งหน้าพี่กิติยามาเรียนกับมีเนาะวิธีการออกแบบไอคอน sale page นะคะอ่ะหาดใหญ่ว้าวนะคะหาดใหญ่เสาร์อาทิตย์นี้เขาจะมีไอคอน on tour ที่หาดใหญ่นะจ๊ะ เตรียมต้อนรับแม่ออนแม่ซินด้าได้เลยยังไม่ทำ สงสัยมีต้องไปจับมือทำที่หาดใหญ่หรือเปล่าฮิวนะคะมีใครส่งอีกไหม มีไหมมีไหมอ่ะเดี๋ยวนะคะวันนี้ค่ะก็หวังว่าได้นะคะไม่มากก็น้อยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะที่เรานะคะลองดูไอเดียลองดูรูปแล้วนะคะเอาไปปรับใช้ค่ะ นะคะได้อะไรกันบ้างก็พิมพ์มาให้ครูมีด้วยนะคะให้ชื่นใจนิดนึงแล้วถ้าใครกดติดตามก็สามารถกดติดตามได้นะคะเพิ่มเพื่อนได้เนาะเหลืออีกนิดเดียวนะคะอ่ะทำบ่ทันก็มาเรียนกับครูมีบ่อยๆเด้อแล้วก็จะทันเด้อโอเคบ่ ลูกดวงมณี <laughs> ลูกมีเองโอเคบ่ โอเคบ่อ่ะนะคะ ก็พิมพ์นะคะส่งกำลังใจให้มีด้วยเนาะอีกคนนึงค่ะพี่ลักกี้ in life 999นะคะโอ้ชื่อดีมากๆนอกจากจะลัคกี้แล้วนะคะ number ก็ลัคกี้ด้วย ยังไม่เคยเรียนหรือว่ายังทำไม่ทันก็เดี๋ยวมาเรียนในครั้งต่อๆไปกับครูมีเนาะเพราะนะคะไม่เป็นไรค่ะหลายคนเรียน 5-6 รอบแล้วถึงจะได้ไอคอน sale page สวยๆไปนะคะอ่ะก็ขอบคุณลูกๆทุกๆคนมากๆนะคะที่มีความตั้งใจรอคอยนะคะ แม้กระทั่งมีไม่มีสัญญาณเนาะก็รอจนได้ของดีของเด็ด นะคะแล้วก็เอาไปปรับใช้กันด้วยนะจ๊ะพิมพ์นะคะข้อความได้อะไรบ้างให้กับครูมีส่งกำลังใจให้กับครูมีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณลูกๆทุกคนเลยค่ะนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับครูมีอีกครั้งหนึ่งอาทิตย์ถัดไปอังคารถัดไปนะคะครูมีจะมาอังคารเว้นอังคารโอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณลูกๆทุกๆคนค่ะที่เสียสละเวลาอันมีค่ามารับความรู้รับการแบ่งปันดีๆในวันนี้นะคะโอกาสก็เหมือนไอติมถ้าไม่รีบกินก็จะละลายนะคะและขยันเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าขยันผิดที่ครูมีบอกเลย10 ปีก็ไม่รวย ถ้าอยากรวยนะคะเราก็หาทางลัดสู่ทางรวยด้วยการมาเรียนแบบนี้ทุกๆวันดีไหมคะไหนสัญญากันไหมว่าจะเข้าเรียนทุกวันเลยค่ะครูมีพิมพ์มาค่ะ เข้าเรียนทุกวันค่ะครูมีพิมพ์มาค่ะ นี่สัญญาบ่ สัญญาต้องเป็นสัญญา <laughs> อ่ะห้องอะไรเปิดคะ เชิญเลยค่ะตามห้องได้เลยค่ะอ่ะขอบคุณลูกๆทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ไอ